สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ พบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ เราจะมาตามลาวข้ามโขงนะครับพี่น้องครับวันที่5พฤศจิกายน2568นะครับพี่น้องครับกับพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะมาขอแนวทางนะครับพี่น้องครับ ตำลาวข้ามโขงภูมิเจ้าที่จอมปลวกครับพี่น้องครับ หลังจากที่เคยให้25ตรงๆมาแล้วครับพี่น้องครับ เข้า25ตรงๆนี่ครับ สถานที่นี้แต่ก่อนนี่เจ้าของที่เพิ่นบอกว่าจะมีผู้หญิงผู้ชายใส่ชุดขาวยางอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราตามไปพ่อเดือนตามไปหาพ่อเดือนครับพี่น้องครับสวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับก็ขอสวัสดีเนาะที่นี่วิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่าย
ครับ
แสงทองพารวย ตลอดทั้ง FC พี่น้องนั่นแหละผู้ที่รับชมหรือว่าเขาติดตามทั้งช่องเมื่อนี้ก็อยากมาขอโชคขอลาภลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่5เนาะ
ครับ
ที่5พฤศจิกายน2568เมื่อนี้ก็เปลี่ยนสถานที่ใหม่ก็คือมาขอภูมิเจ้าที่เพิ่นยาจอมปลวก
ครับ
ว่าถ้าเฮาสิไปปูตะเหกก็สิหาว่ารบกวนหลายก็เลยพักไว้ก่อน
พัง
สักงวดหนึง
ครับ
ครับ
ก็เข้าจงค่อยไปตามวันศุกร์
ครับ
ไปหาปูตาเหกก็ตรงนี้ก็ถือว่า
ขอครั้งแรก
เป็นสถานที่เดียวกัน
ตอนนี้เป็น
กับปูตาเหกเนาะเพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็คือคนเดียวกัน
เฮาขอครั้งแรกก็ถือว่า 25เขา
ก็ครั้งแรกก็ถือว่าเขาตรงๆอยู่ตรงนี้เนาะ
25เนาะ
25แต่รอบนี้เป็นรอบที่สอง
ครับ
ก็เลยอยากมาขอตรงนี้กับภูมิเจ้าที่หรือว่าพญาจอมปลวกอยู่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งท่านพี่น้อง
ครับ
FC เฮาก็ตามมาเพื่อขอโชคขอลาภนำกันเนาะ
ตัวใด หลุดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
ก็ขอโทษ FC พี่น้องเนี่ยเด้อหลายๆเมื่อคืนก็ถือว่าหลุด
ครับ
พลาดไปเฮาก็
เรา FC ที่
FC ที่
พี่แดงให้กำลังใจตามต่อเสมอ
เบิก็ยังมี FC พี่น้องก็ยังให้กำลังใจหรือว่า
ครับ
ตามเพื่อว่ามื้ออื่นหรือว่ามื้อใดก็บางที
จั่งใดก็
ปู่เพิ่นก็ให้ตรงๆก็เป็นไปได้เนาะ
ครับขอบคุณพี่น้องที่
ขอบคุณที่
ร่วมบุญร่วมหยังมาเด้อ
ร่วมบุญร่วมมีน้ำจิตน้ำใจเนาะซอยมาเพื่อร่วมสร้างร่วมซื้อผลไม้รากไม้กับผมเองก็บ่มีหยังสิตอบแทนเนาะก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน
ไปเอาไป
ที่ เฮาก็มาขอพรขอโชคนำกันอีกต่อ
ครับพี่น้องครับพ่อเดือนกำลังจะทำพิธีจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเจ้าฐานเจ้าที่ครับพี่น้องครับเอาไปลุ้นไปในกัน จังไดก็ ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเลี้ยงแม่ต้องขอขอบคุณ FC เด้อที่เขามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ที่ติดตามกันเนาะครับเนาะ
ที่ติดตามกันบ่ทิ้งกันเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณที่ FC ที่ให้กำลังใจเนาะครับเนาะ
ครับผม
สาธุเอ้ยสาธุเอ้ยเจ้าปู่เจ้าย่า ที่ได้ทาง ขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเด้อเจ้าที่เอ้ยแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาอยู่บริเวณนี้ก็ดีมื้อนี้ลูกหลานผู้ข้าพี่น้อง FC เพิ่นกะ ได้มาหอดมาถึงเพิ่นมาขอโชคขอลาภขอพรน่ะขอเลขเด็ดกับ ย่า ว้อย ย่าว้อยย่าเว้ที่อยู่ตรงนี้ก็ดี มาจุดยาให้ปูสูบก่อนให้ย่าสูบก่อนเพราะมันได้มีแม่มีพลังกัน ปูเด้อมาเกี่ยวหมากสูบยา
มานี่มานี่มานี่
บอกหมอ ไป บ่ต้องรับเลยครับถ่ายคลิปอยู่
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานามิตังสมิตาปทันตาวิกิตาจิตาปริตังพนันตุสัพเพกามิเจลุเป สิลิสิขารทเตจันทเลเกวิมาเนทีเประเทยะคาเมตรุวนาคาเน เคหวัตุมิกิเตภุมมาจยันตุเทวชลตลสุมิยกัตถปนาคาติสันตาสันติกยัง มุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากโลยัมปทันตาธัมมัสสวนากโลยัมปทันตา ธัมมัสสวนากโลยัมปทันตาสาธุสาธุสาธุเด้อ เทพเทวาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางธรณีผู้คำน้ำ ให้อยู่ผู้ คำน้ำให้กินคำแผ่นดินให้อยู่เด้อลูกหลานมื้อนี้พ่อขาพ่อเดือน ตลอดทั้งที่นี่วิถีชาวบ้านวิธีเริ่มง่ายแสงทองพารวย FC พี่น้องผู้คนที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดเป็นกะ ได้ส่งจิตส่งใจมาขอพรหรือว่าขอโชคขอลาภ กับเจ้าปู่เจ้าย่าอยู่ตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเจ้าหัวเจ้าสวนเจ้าให้เจ้าหน้าก็ดีเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ดี ก็อย่าถือว่าลูกหลานมารบกวนเด้อเจ้าปู่เจ้าย่าเอ้ยลูกหลานก็อยากได้ ขอโชคขอลาภนำก็บ่ได้มารบกวนหยังมาขอหยังมากมายดอกมื้อนี้ก็คืออยาก พี่น้องเพิ่นอยากได้โชคได้ลาภเป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่5พฤศจิกายน2568ก็ขอบารมี ยาโวยยาย ยายโวยยายแว่ที่อยู่ตรงนี้ก็ดีสองพี่น้อง ปกปักรักษาหรือว่าคุ้มครองอยู่บริเวณนี้ก็ดีก็ ขอจงดลบันดาลหรือว่าเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภวันนี้ก็ลูกหลานก็ได้นำ หมากผู้บุรี ตลอดทั้งน้ำดื่มน้ำแดงมาถวายให้มา ปู่ให้ย่าได้กินหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง ขอจงดลบันดาลขอให้เขาตรงๆคือเก่าเด้อ เคยมาแล้วรอบนึงเนาะนี่ก็เป็นรอบที่สองขอให้เขาคือเก่า ขอบารมีเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่ พญาจอมปลวกอยู่ตรงนี้ก็ดีเด้อลูกหลานพอเดือนตลอดที่เลยนะพี่น้อง ที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดเพิ่นก็อยาก ขอโชคทรงจิตทรงใจเนาะขอโชคขอลาภนำนั่นล่ะขอให้ ดลบันดาลขอให้ปังๆขอให้เฮงๆขอให้ มีชื่อมีเสียงมีสาปรากฏเด้อพระปู่เจ้าย่าไอ้สาธุสาธุ มีลูกหลานก็ บ่ได้มาหยังมากมายมาขอโชคขอลาภสาธุขอให้เขาตรงๆขอให้เขาคือเก่า คือรอบที่ผ่านมานั่นล่ะ รอบแรกก็ถือว่าปู่ก็มีความเมตตาให้ลูกให้หลาน มีโชคมีชัยอยู่ รอบนี้ก็ขอให้ได้คือปู่เด้อช่วยลูกช่วยหลาน ปู่ตาเฮกก็ดีบารมีปู่ตาเฮกที่อยู่ให้อยู่หน้า มาเบิ่งมาเหลียวมาส่องในเด้อลูกหลานขอโชคขอลาภมื้อนี้ก็ขอให้ ปู่ได้มาเบิ่ง มาซอยจับใส่ลูกให้หลานได้อยู่ได้กิน ให้มีโชคมีลาภในปู่เด้อขอให้ดลบันดาล โชคลาภ ขอให้ เกี่ยวน้ำสุขยาอิ่มน้ำสำราญเลยว่าขอให้อยู่เย็นเป็นสุข หากว่ามีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์เด้อปู่เด้อย่าเด้อลูกหลานก็มา
ก็ให้สามตัวตรงปังๆแน่เนาะ
ขอสามโตปังๆให้ปู่ย่าเอ้ยมีชื่อมีเสียงให้โด่งให้ดังลูกหลานก็ บ่ได้มาลบหลู่ดอกมาได้มา บังคับ หลานมาด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อ ปู่ย่าอยู่ตรงนี้ก็ดลบันดาลโชคลาภให้แน่พญาจอมปลวกก็ดี มีชื่อมีเสียงผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้หูแจ้งเป็นจริงนั่นแหละ
ต้นนี้ศาลภูมิบ้านเนาะ
เป็นศาลภูมิบ้านศาลหัวศาลสวนศาลรักษาคุ้มครองอยู่นี่แหละนี่
จอมปลวกเนาะถือว่าจอมปลวก
เป็นพญาจอมปลวกเพิ่น ลูกหลานก็สิได้ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยธูปมงคลเด้อปู่เด้อสิให้ตัวใดก็ ขอให้หูขอให้เห็นขอให้หูขอให้แจ้ง มีธูปมงคลนี่แหละปู่สิให้ตัวใด ขอให้ตรงๆปู่เด้อขอสามโตตรงๆสองโตสามโต เป็นไปได้ขอสามโตเด้อปู่เอ้ยถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้ว ได้มานี่ ครั้งแรกก็ถือว่าปู่ให้ไป ได้ตรงๆไปกับพี่น้องก็ได้โชคได้ลาภไปในคนละเล็กละน้อย มันก็บ่ได้หลายเนาะก็ ถ้าว่าลูกหลานได้หลายก็สิได้ซื้อผลไม้รากไม้ล่ะ มาถวายให้อยู่กิน ขอแต่ว่ามีความเมตตาประทานพรโชคลาภหรือว่าเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภ พี่น้องที่เป็นได้ มีโยมีกิน แบ่งปัน เป็นสะพานบุญให้พี่น้องได้ มีส่วนร่วม สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ภูมิ หัวภูมิสวนภูมิไร่ภูมินาก็ดีตลอดทั้งพญาจอมปลวก อยู่ณสถานที่ตรงนี้ก็มื้อนี้ ขออนุญาตเด้อเจ้าปู่เจ้าตา เจ้าหัวเจ้าสวนก็ดีลูกหลานขอโชคขอลาภได้มีเป็นขอเป็นเลขลาวพัฒนาได้ปู่เด้อใน วันพุธที่5นี่แหละพฤศจิกายนใน สองทุ่มครึ่ง ขอให้เจ้าปู่เจ้าตา จงมีความเมตตามีความสงสาร โปรดมนุษย์มนาตาดำๆมาขอโชคขอลาภขอพรนำมาละ ให้ดูแลบารมี ศาลพระภูมิเจ้าที่แม่นางธรณี ที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จง ปกปักรักษาดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานให้ผู้กาพี่น้องมันได้มีแจงเป็นจริงเด้อสาธุสาธุ เห็นบ่ล่ะบัดนี้ เห็นบ่ นี่เอา ตามหรือบ่ ปูเป็นไงจะได้ก็ให้ชัดเจนเด้อปูเด้ออย่าปิดอย่าบัง
ตรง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 
อย่าให้
สิลม
เพี้ยนไหนอย่าให้ ตรงบ่
เออนั่นละ
เนาะ
พอเดือนมา
เดี๋ยว
อยากนำให้ปูเบิ่ง นี่ยาตุนังปัจจุบันเป็นยาตุโย
อย่ามาอย่างนี้แหละ
ขออนุญาตขอบังคับขอเป็นนี้ที่ว่าของท่านเจ้าทั้งหลายขอ เจ้าทั้งหลายจงมีความสุขความสุขเถิด ถ้าหากมีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ถ้าหากมีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุนะธรณีสติเจ้าทางมารับรู้รับทราบมาอยู่มากินเป็นสักขีพยาน ให้ลูกให้หลาน
มาหาหน้ามา
พอเดือน พบพา FC เนี่ยเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงปล่อย
แต่เมื่อคืนนี่ก็
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
แต่ฝัน เอ้า
เออนั่ง
โอ้ดังๆนะเดือน
อ่ะ
เอาเลยครับ เชิญพ่อเดือนครับ
เมื่อคืนก็ ฝันอยู่แต่ว่าก็ฝันบ่หลายเนาะ ก็นอนแน่หลับแน่ตื่นแน่ก็เลย ฝันอยู่ช่วงนึงช่วงประมาณใกล้สิแจ้งนี่แหละฝันว่า ได้ใส่นาฬิกาข้อมือนี่นะ นาฬิกาเนี่ยแต่ผมก็บ่เคยมีนาฬิกาในเขาหรอกเราก็บ่เคยฝันเห็นว่าได้ใส่นาฬิกานะ
อืม โอ้
ว่ามีคนเอานาฬิกามาให้นาฬิกานี่ล่ะเฮาเบิ่งเวลานี่ล่ะ อู้ว่า
ครับ
จังไดเนาะมื้อนี้คือจังฝันว่าได้ใส่นาฬิกาเนาะว่าแล้วสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ
แต่ในความคิดผมก็ว่าก็ฝันว่าจังซี่ก็ว่าดีนั่นล่ะแต่ก็บ่แม่นว่า คิดว่าก็สิมีโชคอยู่ดอก
ครับ
กันฝันจังซี่นะคิดว่านะก็เลยว่าตื่นขึ้นมาเช้า มื้อนี้จะขอเปลี่ยนหม่อง
อืม
แหล่งใหม่ก่อนว่าไปหาปู่ดูแลกยาน
อืม
ปู่เพิ่นรำคาญนี่สิว่าไปรบกวนเพิ่นหลายก็เลยมาขอ ศาลพระภูมิ
เอาพ่อเดือน พูดความก่อนที่มาขอพญาจอมปลวกให้ฟังงวดที่เข้า
225
225นะให้ฟังให้ FC เขาฟังหน่อยครับ
อยู่นี่แม่นบ่
ไปจังได๋จังได๋มานี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้อยู่นี่นะเนาะเริ่มแรกก็เจ้าของสวนเพิ่นละบอกว่า
ประวัติ
อืม
ที่ตรงนี้นี่
ครับ
เฮี้ยนแห้งแล้วก็
อืม
ศักดิ์สิทธิ์แห้งเพิ่นว่า
ครับผม
ออกให้เห็นเป็นคนเลยเป็นโตคนเลย
สุดสีขาวเนาะ
อืม
ใส่ห่มขาวย่างไปย่างมาในหัวในสวนนี่ล่ะ
ครับ
ย่างกลับไปก็มาอยู่นี่ล่ะเพิ่นเผาสวนเผาที่ตรงนี้นะ
ครับผม
ก็มีสองคนนะมี
ใส่กับผู้หญิงเนาะ
บ่มียิ่งทั้งสองพี่กับน้อง
โอ้ผู้หญิงทั้งสองพี่น้อง
อืม
ซื้อยายวอกับยายแว่ที่อยู่ตรงนี้นี่เพิ่นเผาอยู่ตรงนี้ตรงมือนี่
อืมครับผม เพิ่นก็ให้โชคงวดที่
รอบแรกก็มาขอเมื่อนั้นก็ได้527แต่ว่ามันออก52เนาะรอบนั้นรอบแรกเลยล่ะครั้งแรก
ครับ ครับ ครับผม
225 เลย
อืมถือว่าเพิ่นให้แม่นเนาะครับเนาะ
บัดนี้ก็เลย ก็ถือว่าแม่นได้ก็ถือว่าครั้งแรกเพิ่นก็ให้เลยนะให้โชคเลย
ครับ ครับผม
ผมเองก็เลยว่ามื้อนี้เปลี่ยน สถานที่ก่อนจักมื้อแล้ววันศุกร์ก็จะไปหาปู่ตาแหกคือเก่า
อืม ครับ
เพราะว่าที่ตรงนี้ก็กับตาแหกก็เจ้าของหน้าเบื่อคนเดียวกัน
เป็นพี่น้องกัน
ครับผม
ก็เป็นคนเดียวกันนั่นแหละเป็นเจ้าของสวนนี่คือกัน
ครับผม
ก็เลยว่า เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าให้เจ้าหน้าเพิ่นก็ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นอยู่เพิ่นก็ซอยลูกซอยหลาน
อ่ะ เดี๋ยว
FC พี่น้องเนาะ
อ่ะ
ไปดูเลขตัวด้วยกัน
มื้อนี้ก็เลยมาลุ้นนำกันเด้อ
เรา ดูเนาะ
ปู่เจ้าย่าเอ้ยโอ้ยจังได้ก็ปูดฉันเขาปังๆอีกเด้องวดนี้เด้อปู่เด้อย่าเอ้ยหรือว่า เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองก็อยู่นี่ก็มา เบิ่งมาเหลียว มารับหูรับทราบลูกหลานได้มาได้นี่มีทั้งน้ำแดงห่วงจะตื่น
ใจเย็น เอายัง หนึ่งออกมาแล้วครับ FC
แต่สังเกตธูปนำแน่เด้อบ่ว่ามันเหลืออยู่ดอกหนึ่งบ่ไหมนะ
อืม
เพราะว่า ส่วนมาก
ชอบตั้มไปถูกบ่หรือบวกบ่หรือยังไง
บ่สังเกตธูปนำ กับตัวเลขกับอันนี้
หนึ่งก็อ้วนใหญ่ดีเนาะอุดมสมบูรณ์
ผู้เพิ่นมากินอิ่มกินอันนี้แล้วเพิ่นก็ให้แบบชัดเจนแล้วเพิ่นบ่ปิดบ่บังดอกเพิ่นอยากซอย เหลือลูกหลาน มนุษย์มนาตาดำๆทำไมเพิ่นก็สิมีความเมตตา ซอยเด้อปู่เด้อศาลเจ้าปู่ศาลเจ้า ปู่ภูมิเจ้าที่ที่อยู่ตรงนี้ ยายวอยายแว่ก็ดี ขอบารมีเบิ่งเหลียวลูกหลาน FC พี่น้องเพิ่น
ให้เขาคือเก่าคือเดิมด้วยเนาะ
ให้พี่น้องเพิ่นได้ มีโชคมีชัยแน่คอยเขาคือเก่านั่นล่ะตรงๆคือเก่าเด้อ
หมานบ่พ่อลุง หมานบ่
น้อง FC เพิ่นก็รอความหวังนั่นล่ะจากปู่จาก
<laughs>
พระภูมิเจ้าที่พญาจอมปลวกอยู่ตรงนี้
กลับบ้านไป เอาครับพี่น้องครับตัวที่สองก็น่าจะเป็นหาเนาะ
ครับ
15ก็ถือว่าสวยงามคือเก่าคือเดิม เนาะครับปูเราจะให้ คือเก่าคือเดิมนั่นล่ะ
ให้ตัวใดก็เอาตามนั่นล่ะตามปู่เพิ่นให้นั่นล่ะ ปู่เพิ่นก็ไปวิเคราะห์ไปเบิ่งให้แล้วล่ะเบิ่งให้ดีแล้ว ว่าเพิ่นเคย
พอเดือนกับวันว่าได้ใส่นาฬิกาไหม
ไม่ใช่ นาฬิกาข้อมือหยังวะบ่เคยคิดว่า
หาตัวนั้นหาหนึ่งมาละตัวนั้น ใส่แขน
ใส่แขนเลย
ข้างหนึ่งก็ ล็อกไว้เลยไปเนาะ
ทางนี้ เราก็เลยที่มือก็หานิ้วเนาะ
ล็อกไว้เลย
แม่น15 ล็อกไปแล้ว
แม่น 15 นี่แม่นเฉพาะจังฝันเมื่อคืนเนาะว่าโอ้
<laughs>
ครับ
แต่มื้อนี้ก็ตั้งใจแล้วล่ะว่าจังไดก็สิมาหาปู่หาเจ้าที่อยู่ตรงนี้ล่ะภูมิเจ้าที่นี่ล่ะ
ครับ
พญาจอมปลวกนำล่ะเพราะว่าเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภไปก็ถือว่าแม่นแฮง งวดนี้ก็เลย มาขอปู่อีกรอบนึง
พี่น้องก็ตั้งตารอเนาะ
พี่น้องก็รอความหวังเนาะโอ้จากปู่จากย่านั่นล่ะ
ครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดพลาดไปครับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็มีหลุดมีพลาดเนาะ
เพราะว่าเขามาหลายงวดแล้วคือว่าเนาะ
มันก็เข้ามาหลายงวดนำก็เลยว่าอยาก หาแหล่งใหม่ในหาสถานที่ใหม่เพื่อว่า
จังได๋ปู่แกก็ใจคือเก่าละ
ให้คือเก่านั่นล่ะอยู่นั่นกับอยู่นี่ก็สถานที่เดียวกัน
เพิ่นบ่ให้พลาดเพิ่นบ่ให้พลาดเพราะสองงวดดอก
เพิ่นบ่ให้หลุดพลาดไปบ่สองงวดดอก
ครับ
งวดมื้ออื่นนี่ก็ คือจะเข้าปังๆตรงๆล่ะปู่เพิ่นก็ อันนี้อยู่
2 ทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่งเด้อปู่เด้อพุ่นละ
ไปจับใส่เด้อไปจับไปอยู่ใส่
ข้ามโค้งไปฟังเล่าวพุ่นละไปเบิ่ง
โตในธูปเล่มนี้ล่ะ
มองเขา ออกฉลากพุ่นละ ไปเบิ่งให้แน่ ลูกหลานก็บ่มีที่เพิ่งก็มา อาศัยเพิ่งบารมีปู่ย่านี่ล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้ล่ะซอย ขอจงดลบันดาลปู่ตาแหกก็ดีที่อยู่ให้อยู่หน้าก็มารับหมู่รับทราบมาซอยลูกซอยหลานซอย FC พี่น้องนี่เด้อ
ตัวที่สามบอเดินมักตัวใดครับ
ลูกหลาน ใช่
มักตัวใดตัวที่สามนี่
ตัวที่สาม
สี่
ตัวที่สามผมมักสองทีมันจะมาบ่ล่ะ
อืม
เพราะว่ามัน สิเพ้อ เดี๋ยวก็เห็น มันนี่เพิ่นได้กินอิ่มน้ำสำราญ
อื แต่มีโค้งนี่มีซีดเลยนี่
เก้าอายว่า
<laughs> เก่าอ่ะไอ้ว่าอีกแล้ว
เก้า
เก่าเนาะ รอบนี้ถือว่ามันใจก็รอบแรกอยู่
เข้าอีกละ มั่นใจเนาะ
หัวมนๆมาอีกแล้วเอ้าบ่แปดก็เก้าก็สองก็ศูนย์ละเอ้า บัดนี้
เข้าละ
หัวมนๆมาแล้ว
มีความมั่นใจแต่มารอบนี้มาด้วยความ เต็มร้อยนะ มาด้วยความแบบ
ตัวน้อยๆเนาะ
อืมหก
8 6อยู่นี่
อืม หกเก้าตัวเดียวกันนั่นละเอ้า
แม่น
6 กับ 9กันมี6มา9ก็ต้องมาคอมันเนาะ
แมน
แม่น
600%เลยละบัดนี้
ได้ไล่หางอีกแล้วนี่ ปูนี่
บ่เป็นหยังกันไว้
บ่เป็นหยังเนาะ FC มากก็จังค่อย อันนี้เอ้า ไม่ว่า ค่อย กลับเอาก็ได้ ตีลังกาเอา6 กับ 9ก็ตัวเดียวกัน เพราะว่าคัน6 กับ 9นี่จะได้มันก็ คือเปลี่ยนเคยกลับขึ้นกลับลง
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
6 กับ 9ตัวเดียวกันก็อย่าลืมแต่6 กับ 9นั่นแหละ ตัวอื่นบ่เป็นหยังดอกตัวอื่นบ่ต้องกลับ
เขียนเลย
แม่น6บ่หรอ
หกครับ
6เนาะ
ยังไงก็หกครับ
โอ้ย
เป็นสี่บ่ได้แน่นอน
ได้ละปูเอ้ยบ่ได้ละ ไหนก็ได้แล้วล่ะมื้ออื่นนี่ปูเป็นไห้แท้ละ
จังได้ก็หกเนาะตาเนาะ
รอบนี้เป็นไห้แท้ละ
แน่นอนเนาะหกแน่นอนเนาะ
6 กับ 9มาด้วยกันเลย
ครับหกกับเก้ามาเดียวกันเลย
ปีนบนล้างแล้วเนาะ
ครับผม
156
15 16โอ้สวยงาม
16
อืมอ่ะพี่น้องครับ
ถือว่าชัดเจนเนี่ยให้พ่อเดินสรุปให้
ครับผม
FC ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ชัดเจนแล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวให้พ่อเดินสรุปให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งเชิญพ่อเดือนครับผม
ครับก็สิขอสรุปตัวเลขเนาะมื้อนี้ก็ มาจุดธูปขอ ภูมิเจ้าที่หรือว่าพญาจอมปลวกอยู่ตรงนี้ก็คือ ได้ตัวเลขก็คือ156 156เนาะธูปมงคล ผมก็เลยจับคู่ให้ก็คือ15ตัวนี้กับตัวนี้56ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ แล้วก็16ตัวนี้กับตัวนี้ส่วน159นี่ผมว่ายัน6นี่ มันตีลังกาเนาะอย่ามันกลับหัวขึ้นเป็น9ก็เลยเขียน159ให้น้ำหางหนึ่ง แล้วก็ตัดให้ก็คือจับคู่ให้คือ19ตัวนี้กับตัวนี้
ครับผม
กับ59เนาะ
ครับ
ก็คือ6กับ9มันตัวเดียวกัน
ครับ
อย่ามันตีลังกาขึ้นกลับหัวขึ้นเป็น6เป็น9นะผมก็เลยจับคู่ให้กับพี่น้อง มักกะ ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่ง ซอยกัน
<laughs> เราครับเราเป็นทำเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ
เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องเด้อใส่ดุลพินิจหรือว่าวิเคราะห์เบิ่ง
ครับ ครับ ครับ
ผมเองก็บ่สามารถสิฮู้ได้ดอกว่ามันจะออกตัวใด
ครับ
ครับเพียงแต่ว่าทำเป็นเพียงแนวทางให้ FC ให้พี่น้องเราได้ ลองไปพิจารณาเบิ่ง
ครับ
ครับก็ผมเองก็อยากให้มันเข้าทุกงวดนั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นไปได้ส่ำใดก็ได้แต่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเพิ่น เท่านั้นก็พี่น้องก็
สุดท้ายนี้ให้พ่อเดือน ให้พร FC เนี่ยครับผม
เนาะก็ ขอขอบคุณ FC หรือว่าที่นี่วิทยาบ้านที่เรียบง่ายแสงทองพารวยเนาะก็ได้มาตามแนวทางโชคลาภ เป็นลาวพัฒนาข้ามโขง ให้กับพี่น้องที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัด หรือว่าต่าง หมู่บ้านต่างตำบล อยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็ดี ผมเองก็ได้มาตามแนวทางให้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ผิดหรือถือก็อย่าว่ากัน ผมเองก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆที่เมื่อคืนก็ถือว่าหลุดไปพลาดไปเนาะ
ครับ
แสดงความเสียใจนำ ที่พี่น้องก็ ตั้งหน้าตั้งตาเนาะก็โลกความหวัง มื่อนี้ก็เลยว่าได้มาหาปู่ เจ้าที่นี่แหละพญาจอมปลวกนี่ว่าจังไดก็ ช่วยพี่น้อง FC นี่เด้อเพราะว่าเมื่อคืนก็ถือว่าหลุดพลาดไปแล้วก็ ขอแก้มือหรือว่าขอคืนในมืออื่นนี่เป็นลาวพัฒนาข้ามโขง
ครับ
เจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้ก็จงดลบันดาลหรือว่าเปิดทางเปิด โชคเปิดลาภให้ FC ให้พี่น้องได้มีอยู่มีกินได้มีเงิน มีทองร่ำๆรวยๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
ขอขอบคุณ FC อีกทีนึงเนาะที่มีน้ำจิตน้ำใจ
ครับ
ร่วม ผลหมากรากไม้หรือว่าศาลให้ปู่ตาแหก
ครับ ครับ
ผมเองก็จะคิดตอบแทนพี่น้อง FC จังไดเนาะก็มีแต่ความดีความ งามเท่านั้นที่สิส่งจิตส่งใจให้ FC พี่น้องเพิ่นมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆเฮ็ดธุรกิจหยังก็ขอให้เจริญเจริญ
สาธุสาธุสาธ
ในหน้าที่การงานเพิ่นเนาะก็ขอุให้ปังขอให้เฮงเด้อปู่สาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ อ้าวสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้เดือนนะครับพี่น้องครับที่มาตามแนวทางดีๆให้กับ FC เนาะและที่ขาดบ่ได้คือ FC นะครับพี่น้องครับ ต้องขอขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เนาะขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม
ครับผม ครับมาดีมาดีโอ้มา